เฮ้ย สบายใจเกินไปแล้วแหมเดินนอนสักกลาง ทางเดินเลยเนี่ย แหมดูดู เกินเหตุเกินเหตุเกินเหตุ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
เนี่ยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดูฮะ นอนสักเพลินเลยฮะดู ไม่สนใจใครเลย คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่สนนะ อ่า ดูอ้าว เพลินไหมล่ะ ดูฮะนอนสักกลางทางเลย เดี๋ยวโดนเหยียบ อ้าวตื่นได้แล้วไปอดหลับอดนอนมาจากที่ไหนนะฮะ ดูอ้าว หลับต่อ